ต้นวรเชษฐ์ ชั้นเดียว ท่อนหนึ่งกับท่อนสอง โดเรโดลาโดลาซอนมี เริ่มมือซ้ายก่อน โดเรโดลาโดลาซอนมี อีกทีนะ โดเรโดลาโดลาซอนมี หนึ่งสองสาม ต่อไป ซอนลาโดซอน ซอนลาโดซอน คราวนี้ลองเอามารวมกันทำช้าๆก่อน หนึ่งสองสามโดเรโดลาโดลาซอนมี ซอนลาโดซอน อ่ะมันมี pause นิดนึงนะ โดเรโดลาโดลาซอนมี หยุดซอนลาโดซอน อ่าเอามาพร้อมกันหนึ่งสองสามโดเรโดลาโดลาซอนมี ซอนลาโดซอน อีกทีหนึ่งสองสามโดเรโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดซอน ต่อไป โดเรโดลาโดลาซอนมีซอนมีเรโดเรโด ติดกันหมดเลยโดเรโดลาโดลาซอนมีซอนมีเรโดเรโด คราวนี้อ่าเอาซ้อมอันนี้ก่อนอันที่สองหนึ่งสองสาม โอเคคราวนี้ลองเอาตั้งแต่แรกมาถึงตอนจบนี้นะคะเอาสองรอบนะ หนึ่งสองสามโดเรโดลาโดลาซอนมี ซอนลาโดซอน โดเรโดลาโดลาซอนมีซอนมีเรโดเรโดอีกทีหนึ่งโดเรโดลาโดลาซอนมี ซอนลาโดซอน โดเรโดลาโดลาซอนมีซอนมีเรโดเรโด อ่าถ้ายังไม่คล่องตีให้คล่องก่อนท่อนหนึ่งเสร็จแล้วถ้าใครคล่องแล้วต่อท่อนสองต่อได้เลย มือซ้ายก่อน ซอนลาซอน แบบนี้ ซอนลาซอนมี หนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งสองสาม ต่อไป เรโดเรมี แบบนี้นะซอนลาซอนมีเรโดเรมีแบบนี้ เอารวมกันซอนลาซอนมีเรโดเรมี หนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งสองสาม คราวนี้ต่อไปติดกันเลยซอนมีเรโดเรมี หกตัว left hand ก่อนซอนมีเรโดเรมีแล้วก็หยุดนิดหนึ่ง แบบนี้ อ่าตั้งแต่ซอนมีเรโดเรมีหนึ่งสองสาม อ่าคราวนี้เอารวมกันทั้งหมด แบบนี้ซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรมีหยุด ติดกันหมดเลยเอาช้าๆหนึ่งสองสาม เอาเร็วขึ้นหนึ่งสองสามซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรมี อีกทีหนึ่งสองสามซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรมี คราวนี้รอบต่อไป ง่ายมากเลยเปลี่ยนแค่โน้ตเดียวซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรโด เปลี่ยนเป็นตัวโดแทนตอนสุดท้าย นะง่ายมากเลยเปลี่ยนเป็นตัวโดแทน อ่ะลองเอาตั้งแต่อันที่หนึ่งซอนมีเรโดเรมีแล้วก็มาอันที่สองซอนมีเรโดเรโด ทำสองครั้ง หนึ่งสองสามซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรมี ซอนลาซอนมีเรโดเรมีโซมีเรโดเรโดอีกรอบซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรมี ซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรโด อ่ะคราวนี้ ลองตั้งแต่ท่อนหนึ่งสองครั้งท่อนสองสองครั้ง หนึ่งสองสาม อีกทีโดเรโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดซอน โดเรโดลาโดลาซอนมีซอนมีเรโดเรโดท่อนสองซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรมี ซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรโดอีกที อ่าคราวนี้ลองแบบตีแบบเร็วเลย ท่อนหนึ่งสองครั้ง ท่อนสองสองครั้ง หนึ่งสองสาม โดเรโดลาโดลาซอนมีซอนมีเรโดเรโดอีกทีโดเรโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดซอนโดเรโดลาโดลาซอนมีซอนมีเรโดเรโดซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรมีซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรโดอีกทีซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรมีซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรโด โอเค ซ้อมสองท่อนให้คล่องก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยต่อท่อนสามกับท่อนสี่นะ